อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ มาพบกับคุณครู sakeena นะคะ ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ นักเรียนจ๋าวันนี้นะคะก็จะเป็นคาบสุดท้ายนะคะ ของการเรียนวิชาสังคมนะคะ ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 แล้วนะคะ นักเรียนจ๋าก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันวันนี้นะคะ เรามาขอดุอานะคะ ให้อัลลอฮฺตะอาลาเพิ่มพูนความรู้ให้กับเราก่อนนะคะรอบบิชรอลีซอดรีวะยัสซิรีอัมรีวะฮลุนอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีรอบบิซิดนีอิลมาวะรซุกนีฟะฮมาอามีนมาชาอัลลอฮ์ค่ะ นักเรียนจ๋าก่อนที่จะเริ่มเรียนวันนี้ คุณครูก็มีฮะดิษของท่านนบีมาฝากหนึ่งฮะดิษด้วยกันนะคะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้มีใจความว่ามันยุริดิลลาฮูบิฮีคอยรอนยูฟักกิฮูฟิดดีนีมุตตะฟะกุนอะลัยฮิ เมื่ออัลลอฮ์ทรงประสงค์ให้คนคนหนึ่งได้รับความดีงาม พระองค์จะให้เขามีความเข้าใจในศาสนา บันทึกโดยบุคอรีและมุสลิม นักเรียนจ๋าวันนี้เราจะเรียนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ สาระที่3นะคะ เป็นสาระของเศรษฐศาสตร์นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่4นะคะ เรื่องภาษี และการแข่งขันทางการค้านะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่3ครู sakeena เป็นผู้สอนนั่นเองนะคะ นักเรียนจ๋าเอาละค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราจะเรียนวิชาสังคมเรื่องภาษีกันนะคะ นักเรียน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าภาษีคืออะไรนะคะ นักเรียน มาชาอัลลอฮ์ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าภาษีคืออะไรเอ่ยนะคะ ภาษีนะคะ ภาษีก็คือเงินที่รัฐเรียกเก็บจากบุคคลที่มีรายได้ตามเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดไว้นะคะ นักเรียน เพื่ออะไรนะคะ เราเก็บภาษีไปเพื่ออะไรนะคะ เราเก็บภาษีเพื่อนำภาษีนะคะ ไปใช้ในการพัฒนาประเทศนะคะ ในด้านต่างๆ แล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะ ของประชาชนในประเทศให้มีความเป็นอยู่ที่สะดวกสบายขึ้นนะคะ แล้วก็ดีขึ้นนะคะ นักเรียน การนำเงินภาษีไปใช้ประโยชน์นะคะ อย่างเช่นนำไปสร้างสะพานแบบนี้นะคะ นักเรียนนี้เป็นสะพานทางด่วนนะคะ เพื่อให้รถวิ่งนะคะ สัญจรได้อย่างสะดวกนะคะ นักเรียน นำเงินภาษีไปใช้ประโยชน์อย่างไรได้อีกนะคะนำไปสร้างถนนนะคะ นักเรียนจะได้เป็นประโยชน์นะคะ ในการคมนาคมนะคะ ในการเดินทางหรือว่าในการขนส่งต่างๆ นั่นเองนะคะ นักเรียน หรือว่านำไปสร้างโรงเรียนนะคะ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะ ของเยาวชนทางด้านการศึกษานั่นเองนะคะ นักเรียน สร้างโรงพยาบาลนะคะ เพื่อนะคะเวลาที่เราเจ็บป่วยนะคะ เราจะได้ไปรักษาร่างกายของเราที่โรงพยาบาลนะคะ นักเรียน หรือว่าสร้างระบบไฟฟ้านะคะ นักเรียนเห็นเสาไฟฟ้าไหมคะ เสาไฟฟ้าแถวบ้านเรานะคะ เสาใหญ่ๆ หลาย ๆ ต้นแบบนี้นะคะ ก็มาจากเงินภาษีของพวกเรานี่แหละนะคะ นักเรียนจ๋า ต่อไปลูกหรือว่าไปสร้างสาธารณูปโภคนะคะ ในรูปแบบต่างๆนะคะ นักเรียนมาชาอัลลอฮ์ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าภาษีมีกี่ประเภทนะคะ แล้วภาษีคืออะไรนะคะ ภาษีนะคะเป็นเงินที่รัฐบาลเก็บจากผู้ที่มีรายได้ตามเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดนะคะ การเสียภาษีเป็นหน้าที่ของใครนะคะ การเสียภาษีเป็นหน้าที่ของประชาชนทุกคนเลยนะคะ เอานักเรียนเรามาดูในรูปกันนะคะ รูปนี้คือคุณหมอ รูปนี้คือคุณครู และรูปนี้คือนักเรียนนะคะ บุคคลที่จะต้องเสียภาษีมี2คนนะคะ คือคุณหมอแล้วก็คุณครูนะคะ เนื่องจากว่าบุคคลทั้งสองคนนี้นะคะ ได้ทำงานนะคะ มีรายได้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูและคุณหมอต้องเสียภาษี แต่ว่านักเรียนนะคะ ยังไม่ได้ทำงาน ยังไม่ได้มีรายได้เป็นของตัวเองนะคะ ก็ยังไม่ต้องเสียภาษีนะคะ ตามนะคะของผู้ที่มีรายได้นะคะ นักเรียนจ๋าภาษีนะคะเป็นเงินที่รัฐบาลเก็บจากผู้มีรายได้นะคะ ตามกฎหมายนะคะ การเสียหน้าภาษีเป็นหน้าที่ของประชาชนทุกคนเลยนะคะ นักเรียนจ๋าต่อมาเรามาดูประเภทของภาษีค่ะ ประเภทของภาษี1นะคะเขาเรียกว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ก็คือภาษีที่เรียกเก็บจากผู้ที่มีรายได้ตามที่รัฐกำหนดเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่ครูโชว์ภาพขึ้นมาดูให้ดูนะคะ บุคคลที่สามารถทำงานได้แล้วนะคะ นักเรียน มีรายได้ตามที่รัฐกำหนดนะคะ ก็จะต้องเสียภาษีเงินได้นะคะ บุคคลธรรมดานะคะ ตามเงื่อนไขที่รัฐบาลกำหนดไว้นะคะ ต่อมาค่ะ2เขาเรียกว่าภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะ นักเรียนจ๋านิติบุคคลคืออะไร นิติบุคคลก็คือบริษัทนะคะ ห้างหุ้นส่วนนะคะ โดยนะคะคิดจากกำไรสุทธินะคะ ที่คำนวณตามเงื่อนไขที่ได้กำหนดไว้นะคะ ก็เรียกเก็บภาษีจากบริษัทจากห้างหุ้นส่วนจำกัดนั่นแหละนะคะ นักเรียนจ๋าต่อมา3นะคะเขาเรียกว่าภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ ภาษีมูลค่าเพิ่มก็คือภาษีที่เรียกเก็บนะคะ จากการซื้อสินค้าหรือว่าซื้อบริการนะคะของเรานะคะ นักเรียนจ๋าต่อมาค่ะ ข้อที่4นะคะ ภาษีบำรุงท้องที่นะคะ ก็คือภาษีที่เรียกเก็บนะคะ จากผู้ที่เป็นเจ้าของที่ดินนะคะ ตามจำนวนที่ดินที่มีอยู่นะคะ นักเรียน ต่อไปนะคะ5นะคะคือภาษีโรงเรือนนะคะคือภาษีที่เรียกเก็บจากเจ้าของที่ที่มีโรงเรือนหรือว่ามีสิ่งปลูกสร้างอื่นนะคะอยู่เพื่อให้คนเช่าอาศัยนะคะต่อมารูป6นะคะภาษีสรรพสามิตคือ ภาษีนะคะที่กฎหมายกำหนดให้กรมสรรพสามิตนะคะเรียกเก็บนะคะจากสินค้าที่ผลิตขึ้นมาในประเทศหรือว่าสินค้าที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนั่นเองนะคะนักเรียนจ๋า ทีนี้เรามาดูประเภทของภาษีนะคะจะมีภาษีทางตรงนะคะแล้วก็ภาษีทางอ้อมนะคะภาษีทางตรงคืออะไรนะคะภาษีทางตรงก็คือภาษีที่ผู้เสียภาษีต้องรับภาระโดยตรงนะคะต้องจ่ายเองนะคะไม่สามารถที่จะผลักภาระหรือว่าเลี่ยงได้นะคะได้แก่ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะแล้วก็ภาษีนิติบุคคลนะคะต่อมา ภาษีทางอ้อมภาษีทางอ้อมคืออะไรนะคะภาษีทางอ้อมคือภาษีที่เรียกเก็บจากสินค้าหรือบริการจากผู้ซื้อสินค้านะคะ ได้แก่ภาษีการค้าขายบุคคลทั่วไปเลยนะคะแล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นเองนะคะนักเรียนจ๋า สำหรับผู้ที่หลีกเลี่ยงการเสียภาษีนะคะหรือนะคะเสียภาษีอย่างไม่ถูกต้องนะคะเขาจะต้องถูกปรับนะคะแล้วก็มีโทษนะคะทางอาญานะคะเพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นพลเมืองที่ดีนะคะเราต้องไม่ควรหลีกเลี่ยงภาษีนะคะนักเรียนจ๋าเพราะเงินที่รัฐบาลนำมาสร้างแล้วก็นำมาดูแลสิ่งต่างๆนะคะ ก็มาจากการเก็บภาษีจากประชาชนอย่างพวกเรานี่แหละนะคะเพราะฉะนั้นการเสียภาษีนะคะเป็นหน้าที่ของประชาชนที่จะต้องปฏิบัตินะถือว่ามันเป็นความภาคภูมิใจนะคะของเราที่เราจะได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศของเราเองนะคะนักเรียนมาชาอัลลอฮ์ค่ะ นักเรียนลองดูในภาพนี้นะคะ มีปั๊มน้ำมันใช่ไหมคะมีที่ทำการไปรษณีย์มีโรงพยาบาลนะคะมีรถเมล์เนาะป้ายรถเมล์แล้วก็มีรถเมล์ด้วยมีถนนมีทางเท้านะคะมีโคมไฟแบบนี้นะคะมีเสาไฟนะคะแล้วก็มีตัวหลอดไฟแบบนี้นะคะส่องสว่างให้เราในยามวิกาลหรือกลางคืนนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะนักเรียนมาจากเงินภาษีที่เราเสียไปนะคะแล้วก็นำมาสร้างเพื่ออะไรนะคะเพื่อประโยชน์ของตัวเราเองนี่แหละนะคะนักเรียน ทีนี้นักเรียนเปิดหนังสือนะคะหน้า 189ลูกนะคะ จะตรงกับหน้าที่คุณครูโชว์อยู่นี้นะคะ หน้า 189 นะคะ เรามาดูความหมายและความสำคัญของภาษีนะคะ ภาษีหมายถึงเงินที่ผู้มีรายได้ มีหน้าที่จะต้องจ่ายให้แก่รัฐบาล เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการปรับปรุงพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ เช่นนำไปใช้สร้างโรงเรียน เพื่อพัฒนาประเทศด้านการศึกษา นำไปใช้สร้างโรงพยาบาล เพื่อพัฒนาประเทศในด้านสาธารณสุข ประเภทของภาษี ภาษีแบ่งเป็นสองประเภทได้แก่ ภาษีทางตรงและภาษีทางอ้อม 1. ภาษีทางตรง คือ ภาษีที่รัฐบาลเก็บโดยตรงจากผู้มีรายได้ เรียกว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ธุรกิจที่ประกอบการและได้กำไร มีหน้าที่ต้องเสียภาษีเช่นกัน ภาษีชนิดนี้เรียกว่าภาษีเงินได้นิติบุคคล 2. ภาษีทางอ้อม คือภาษีที่รัฐเรียกเก็บจากผู้บริโภค และผู้เสียภาษีสามารถผลักภาระไปให้ผู้อื่นเสียภาษีแทนได้ เช่น ภาษีมูลค่าเพิ่ม คือ ภาษีที่เก็บจากผู้ซื้อสินค้าและบริการ อย่างเช่น เสื้อผ้า อาหาร สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ หน้าต่อไปนะคะ นักเรียนหน้า 190 นะลูกนะ เรามาดูกันต่อนะคะ สินค้าและบริการที่รัฐจัดให้แก่ประชาชน 1. สินค้าที่รัฐบาลจัดให้แก่ประชาชน เช่น ไฟฟ้า น้ำประปา นอกจากนี้ในช่วงที่เกิดภาวะข้าวยากหมากแพง รัฐบาลได้ช่วยจัดสินค้า ซึ่งมีราคาถูกกว่าท้องตลาดให้แก่ประชาชน เช่น บ้านเอื้ออาทร หรือว่าข้าวถุงธงฟ้านะคะ 2. บริการที่รัฐบาลจัดให้แก่ประชาชนนะคะ อย่างเช่นถนน สวนสาธารณะนะคะ โรงเรียนหรือว่าโรงพยาบาลนะคะ บทบาทของประชาชนในการเสียภาษี ประชาชนที่มีรายได้ทุกคน มีหน้าที่ต้องเสียภาษีให้แก่รัฐบาลนะคะ ซึ่งเป็นหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติตามกฎหมาย การหลีกเลี่ยงไม่เสียภาษีเป็นการทำผิดกฎหมายนั่นเองนะคะ นักเรียนเอาละค่ะ ทีนี้ถึงเวลาทำแบบฝึกหัดแล้วนะคะ แบบฝึกหัดในครั้งนี้นะคะ จะอยู่ที่หน้า 191 ถึง 192 นะคะ ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 3 นะคะ นักเรียนทีนี้เรามาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อที่1นะคะเขาให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมใต้ภาพที่เป็นสินค้าและบริการที่รัฐนะคะ จัดให้แก่ประชาชนมีอะไรบ้างไปดูกัน โรงพยาบาลนะคะอันนี้รัฐจัดให้ที่อยู่อาศัยไม่ใช่เราสร้างเองนะคะสาธารณูปโภคอันนี้ใช่นะคะ โทรศัพท์เคลื่อนที่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เราซื้อเองเนาะโรงเรียนรัฐบาลอันนี้ใช่ค่ะรัฐบาลจัดขึ้นมาให้นะคะรถยนต์อันนี้ไม่ใช่นะคะรถยนต์เราซื้อเองนะคะสวนสาธารณะอันนี้ใช่ค่ะสะพานลอยอันนี้ก็ใช่นะคะรัฐบาลจัดขึ้นมาให้นะคะห้างสรรพสินค้าอันนี้ไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็นนิติบุคคลนะคะหรือว่าห้างหุ้นส่วนที่เขาจัดกันขึ้นมานะคะนักเรียนเอาละค่ะนักเรียนต่อไปนะคะข้อที่2กับข้อที่3นะคะข้อที่2เขาให้เราทำอะไรไปดูกันนะคะ ข้อที่2ให้นักเรียนวิเคราะห์ข้อความเกี่ยวกับภาษี แล้วเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมหน้าข้อความที่ถูกต้องและเขียนเครื่องหมายผิดนะคะหน้าข้อความที่ไม่ถูกต้องนะคะเรามาดูอันไหนถูกอันไหนผิดนะคะนักเรียนภาษีเงินได้ที่ใช้พัฒนา ฐานะของผู้นำในประเทศอันนี้ไม่ใช่นะคะรายได้จากภาษีใช้ในการพัฒนาสาธารณูปโภคพื้นฐานให้กับประชาชนเช่นผลิตไฟฟ้าน้ำประปาอันนี้ถูกต้องนะคะ ภาษีนำไปใช้ในการสร้างสถานีดับเพลิงเพื่อบรรเทาสาธารณภัยอันนี้ถูกต้องนะคะ เงินภาษีทำให้ประชาชนได้รับความสะดวกและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ข้อนี้ก็ถูกต้องนะคะการเสียภาษีเป็นหน้าที่ของประชาชนคนไทยทุกคนอันนี้ไม่ถูกนะคะเพราะว่าเด็กยังไม่ต้องเสียภาษีเงินได้นะคะ การจ่ายค่าน้ำประปาจะต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มอันนี้ถูกต้องนะคะภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเรียกเก็บจากผู้ประกอบกิจการต่างๆอันนี้ไม่ใช่นะคะอันนี้คือ นิติบุคคลนะคะต่อมาค่ะนักเรียนจะต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาไม่ใช่นะคะนักเรียนยังไม่ต้องเสียเนาะเพราะว่านักเรียนยังเป็นผู้ที่ยังไม่ได้มีรายได้นะคะต่อไปข้อที่3นะคะเขาให้เราระบายสีลงใน วงกลมอย่างนี้นะคะหน้าข้อความที่เป็นความสำคัญของภาษีนะคะ ภาษีนำไปใช้พัฒนาประเทศอันนี้ถูกค่ะระบายนะคะ ภาษีให้ต่างประเทศกู้ยืมอันนี้ไม่ใช่ไม่ต้องระบายนะคะภาษีนำไปสร้างสาธารณูปโภคอันนี้ใช่นะคะระบายลงไปเลยนะคะ ภาษีเป็นเงินเดือนของพนักงานบริษัทอันนี้ไม่ใช่นะคะ ไม่ต้องระบายนะคะ ภาษีนะคะ พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชากรในประเทศ อันนี้ถูกต้องก็ระบายลงไปนะคะ นักเรียนจ๋าเอาละค่ะมาชาอัลลอฮ์วันนี้นะคะครู sakeena ก็ขอจบนะคะ การเรียนการสอนนะคะ ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ เรื่องภาษีไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ นักเรียน นักเรียนคะวันนี้นะคะ วันศุกร์ของสัปดาห์นี้นะคะ จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราทำการเรียนการสอนออนไลน์ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 นะคะ นักเรียนจ๋าและนะคะคุณครูขอฝากให้นักเรียนนะ พยายามติดตามงานนะคะ ทุกๆวิชานะคะทำให้เรียบร้อยนะคะ นักเรียนเพราะว่าเราไม่มีการสอบปลายภาคเรียนที่ 1 กันเนาะเพราะฉะนั้นในคะแนนที่นำมาประเมินผลการเรียนของนักเรียนนะคะ ก็คือคะแนนนะคะที่มาจากงานหรือว่าการบ้านหรือแบบฝึกหัดที่คุณครูแต่ละวิชามอบให้นักเรียนนั่นแหละนะคะ นักเรียนจ๋าวันนี้นะคะครู sakeena ก็ขอให้นักเรียนนะคะ อินชาอัลลอฮ์ขอให้อัลลอฮ์ตะอาลา ปกป้องคุ้มครองนะคะ รักษานักเรียนให้ปลอดภัยจากโรคร้ายจากโรคภัยต่างๆ แล้วก็อันตรายทั้งปวงนะคะ อามีนก่อนจะจากกันไปวันนี้เรามาอ่านดุอาก่อนนะคะซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยก อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะนักเรียน